กับสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ สิบหก พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ อ่าคลิปนี้ผมสิขายเป็นราคาขายยกคอกด้วยครับ มีงัวทั้งหมดห้าตัว ประกอบด้วย ตัวเมียสี่ตัวผู้หนึ่ง เป็นแม่ลูกเมียหนึ่งโคม อ่าแม่ลูกผู้หนึ่งโคมงัวสาวหนึ่งตัวครับพี่น้องครับ อ่านี่ครับในราคา สองหมื่นเจ็ดพันบาทด้วยครับพี่น้องครับ สองหมื่นเจ็ดพันบาทเอาไปตั้งฝูงนี่เลยครับ อ่านี่แม่ลูกเมียงัวลูกแรก ลูกสาวอยู่หาเดือน แม่ ท้องว่าง อ่าที่ว่าลูกสาวตำนี้ หนังเปียกตาลางฉีกขาดเป็นรอยแผลเป็นอ่าผ่านไป แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกด้วยครับย้อนลงมังแม่ นี่แม่ สุขุมแน่นอนครับในราคาสองหมื่นเจ็ด อันนี้เป็นงัวสาวครับ อายุสิบสองเดือนบวก นี่ครับตัวดำเป็นปากตาลเนี่ย สูงร้อยยี่สิบเนี่ยนี่ครับ อ่านี่เป็นแม่ลูกผู้ ครับสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีร้อยกิโลเมตร ท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่ พิกัดติดตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ คุ้มค่าแท้แน่นอนครับ บ่เข้าใจประการใดโทรมาถามผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปที่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ